อะไรนะ
คุณเป็นอะไร คุณเครียดอะไร
ไม่อ๋อที่ผมโพสต์น่ะเหรอ
ขอบคุณแม่อ้อนนะคะของคุณเล็ก
ไม่คืออ่ะเดี๋ยวผมจะพูดเลยตอนนี้ ผมโพสต์ไปแล้ว
มา
ผมจะอธิบายเลยคือ ผมเพิ่งมารู้จาก
มันเป็นตุ่ม
ผมเพิ่งจะมารู้ข่าวเมื่อกี้
มา
คือ มีพี่ๆมาบอกแหละว่า มันเป็นดราม่าที่ผมโพสต์รูปเมื่อเช้าเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าหรอกก็ประมาณเที่ยงแต่ว่าผมเพิ่งตื่นตอนเที่ยงไง แล้วผมตื่นปั๊บผมก็เห็นรูปผมก็เอารูปผมกับน้องผมกับพ่อผมมาโพสต์
ใช่เราเพิ่งตื่นตอนเที่ยง อืม
แล้วทีนี้ผมก็โพสต์ผมก็ไป ผมจะเป็นประจำผมไม่ใช่เจ้าแคปชั่นหรอกเพราะผมจะชอบไปเอาแคปชั่นใน Google คือทุกคนร้อยทั้งร้อยก็เป็นแบบนี้
เอ้ย
ใช่ผมเหมือนกัน
คุณพูดให้เวอร์คัสหน่อยเอามาจากทวิตเตอร์
Google นั่นแหละเข้าไปแล้วก็เข้า Google แล้วก็เข้า Twitter
<laughs> โอ้ย
แล้วทีนี้ผมก็ไปก๊อปปี้มาผมเห็นอันนี้มันโอเคคือมันเป็นผู้ชาย3คนไง
อืม อืม
มันไม่มีแม่ไงผู้ชาย3คนมันก็คล้ายๆว่าจะโพสต์อันนี้จังน้อย
อืม
แล้วผมก็โพสต์แล้วทีนี้ผมก็โพสต์แล้วผมก็ทิ้งไป คือทั้งวันเนี้ยผมก็อยู่กับออฟอยู่กับคุณถูกไหม
อ่า ครับใช่
แล้วทีนี้ผมเพิ่งมารู้ข่าวเมื่อกี้ เหม็นเขาบอกว่าเขาจะจับประเด็นไปโยงใส่กับพี่
ประเด็น
FC คนหนึ่ง
อืม
ซึ่งว่าไปโพสต์เหมือนกัน
อ่า
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปพูดอะไรต่างๆนานาหรือเปล่า
อ่า อ่า
ตุ่มอะ
ทีนี้ผมก็เลยน้อยใจว่าทำไมเขาถึง
อย่างวะ
เชื่อมโยงไปแบบนี้
ก็ครับ
ใช่ไหม
อ่า
ผม
ใช่
น้อยใจมากเลยนะว่าทำไมเขาถึงเชื่อมโยงแบบนี้เขาผมไม่ได้เป็นคนดีในสายตาพวกพี่ๆเขาเลยเหรอ
อืม
คือพี่ๆก็จะไม่คิดหน่อยแล้วว่ามันจะเป็นเรื่องที่บังเอิญเขาก็ไปเอามาเหมือนกันผมก็ไปเอามาเหมือนกัน
ใช่
ถูกไหมคุณว่า
ก็บางทีแคปชั่นมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นไงครับแคปชั่นที่มันอัปเดตล่าสุด
ใช่ แล้วไม่แล้วบางครั้งอ่ะแคปชั่นผมไปเอามาเหมือนน้องผมทำไมพี่เขาไม่เอามาเป็นประเด็น
แล้วก็ อ่า
ผมกับน้องผมก็แคปชั่นก็ไปเอามาในเน็ตเหมือนกันบางครั้งก็ซ้ำกันบางครั้งทำไมพี่เขาไม่เอามาทำไมไม่ไปกดแชร์ว่าเอ้ยแคปชั่นเหมือนกันแล้วทำไม
อ่า อืม
กับพี่ FC คนนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือนุกก็ อยากจะให้ เขา ไอ save พี่ FC คนนี้นํเพราะพี่ FC เขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันเขาก็เป็นคนคนหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละไม่ใช่แค่พี่ FC คนนี้หรอกหลายๆคนนะครับผม
อืม
ก็จะไม่คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญหน่อยแล้วก็เลยหน่อยใจ
อืม
ผมก็เลยไปปรึกษาพี่ออนเมื่อกี้ว่าโอ้ทำไมเขาไม่คิดว่าผมเป็นคนดีหน่อยเหรอ
อ่า
หรือว่าจะคิดว่าผมแบบเป็นคนหนาไวล้างหลอกบอกนั่นสินะ
อืม ไอ้ก็ฝากหน่อยนะครับก็ส่งกำลังใจให้คุณนุกธนดลนะครับก็อย่าคิดมากนะเพราะ
แต่ถ้าผม